สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการตะลุยโอท็อปค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาตะลุยโอท็อปเกี่ยวกับสินค้าอะไรคะพี่ปั๊ม
เราปาอะไรที่มันของใกล้ตัวเราหน่อยเพราะว่าเรา
อ่าของกิน
เราเห็นของชิ้นเนี้ยอยู่ตามร้านสะดวกซื้อคือมันเห็นว่าผ่านตาบ่อยมากเราก็สงสัยว่าเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรนั่นก็คือน้ำพริก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอ อวันนี้เราบุกกันมาถึงโรงงานเลยน้ำพริกตัวนี้ก็คือน้ำพริกป้าแว่นนั่นเอง
ค่ะนอกจากจะขามีขายในตามร้านสะดวกซื้อแล้วนะคะตามห้างใหญ่ๆเนี่ยก็ยังมีขายด้วยเหมือน่กันอาแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังเป็นสินค้าโอท็อปห้าดาวด้วย
ใช ใช่เรียกได้ว่าวันนี้เรามาตามหาตัวป้าแว่นกันดีกว่าว่า
ค่ะ
ป้าแว่นเนี่ยเป็นใครผลิตสินค้าตัวนี้ออกมาแล้วแบบเป็นที่นิยมชื่นชอบอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้เราไปรู้จักป้าแว่นกันดีกว่า
ค่ะ อาไปกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดี
ั
ค่ะ
ค่
บ
สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะอยากให้คุณป้าเนี่ยช่วยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ เอ่อ ป้าแว่น โดยชื่อที่เรียกรู้จักกันณ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยนะ มีชื่อ มีชื่อเรียกตามโลโก้ว่าป้าแว่น
ค่ะ
ชื่อจริงนะชื่อบังอร
อืม
ชื่อบังอร นามสกุลวันน้อย
อืม
ค่ะ
อืมค่ะอยากให้คุณป้าเนี่ยนะคะช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้นหน่อยค่ะว่าก่อนที่จะมาทำน้ำพริกเนี่ยเราประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคะแล้วก็เริ่มต้นการทำน้ำพริกอย่างเงี้ยได้ยังไง
เริ่มต้นในการทำน้ำพริก แรก แรกทีเดียวไม่ได้ทำน้ำพริก
ค่ะ
เอ่อ ทำ ทำนา
อืม
พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นที่นาหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ น้ำมันท่วม
อืม
อืม
ฝนมันตก พอฝนตกหน่อย ตกติดกัน หนึ่ง อาทิตย์อย่างเงี้ย น้ำท่วมหมดเลย
อ
ข้า
ืม
ค่ะ
วนาก็เสียหายหมดเลย
อา ใช่ แล้วเสร็จแล้วก็เลย <clears throat> ตอนนั้นน้องโบ น้องโบแล้วก็พี่ๆเขาอีกสองคนจะเข้าโรงเรียน
ค่ะ อืม
เข้าโรงเรียนไม่มีสตังค์
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่มีสตังค์ ไป ไปโรงเรียนเนี่ย มันจะต้อง มันจะต้องมีสตังค์ไปให้คนละ สมัยนั้นมันก็แค่บาทเดียว
อืม
อืม
เออ
ค่ะ
บาทเดียวก็ลำบากแล้ว
อืม
อืม บาทเดียวก็ลำบากแล้ว ทีนี้ไปโรงเรียนเนี่ย เจ็ดวันเจ็ดบาท แล้วสามคนเข้าพร้อมกันก็เป็นเงินหลายบาท
อืม
คนละบาทละบาท หรือคนละสองบาทเนี่ย มันก็ต้องตกห้าหกบาทเอาไหน
ค่ะ
อืม
เงินน่ะไม่ได้หาง่ายๆ ไม่ได้หาง่ายๆ ก็เลยอยู่มา มันมีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งเขาแนะนำบอกว่าเจ๊ เจ๊ทำน้ำพริกอร่อย อย่า อย่าทำเลยเกษตรเนี่ยไปค้าขายกันเถอะ
ค่ะ
อืม
เออ ไปค้าขายดีกว่า มันได้ตังค์ทุกวัน จะได้ จะได้ จะได้เงินให้ลูกไปโรงเรียน ทีนี้ <coughs> เพื่อนรุ่นน้องคนนั้นน่ะ เขาบอกว่าเจ๊ทำน้ำพริกอร่อย เอ่อ ตำเครื่องแกง แรกๆทำเครื่องแกง
อืม ค่ะ
ตำเครื่องแกงอร่อย เอ่อ แกงส้มก็อร่อย แกงเผ็ดก็อร่อย น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาเรานี่แหละ
ค่ะ
เออ ออกหวานนิดเปรี้ยวหน่อยนั่นแหละ ก็ ก็อร่อย ว่าเจ๊ทำน้ำพวกนี้ไปขายเถอะเขาว่างั้น
อืม
อืม
ถ้าไม่ขายก็ไม่มีทุนอีกอ่ะ
ค่ะ
อืม ก็เรียกว่ามีฝีมือเป็นทุนเดิมอยู่
เออ
ใช
แล้ว
ก็นั่นเนี่ยมัน่ไม่มีสตังค์อะมันทำอะไรไม่ได้
แต่ว่าติดตรงที่ไม่มีเงินเนาะ
อืม
ใช่แล้วค่ะ
<chuckles>
พี่ก็ไป
แล้วคุณปะ
ไป ไป ไปคุยให้ ให้เพื่อนฟังคุณวิไลอ่ะ แล้วก็ช่วงนั้นน่ะ เตี่ยเพื่อนเขาขายที่ได้ สิบแปดล้าน
ค่ะ
อืม
ไปขอยืมเขาห้าหมื่น เอามาซื้อกะละมัง
อืม
เอาไปเซ้งร้าน เอาไป เอาไปผ่อนเครื่องจักร เครื่องก็ตัวแค่นี้เองนะ
ค่ะ
อืม เริ่มจากเล็ก ๆ เลย
เออตัวหนึ่งเจ็ดพันบาทเองเนี่ย
อืม ค่ะ
ตัวหนึ่งเจ็ดพันบาทเอง ไปซื้อต่อเข้ามาเครื่องอ่ะ แล้วก็เอาครกตำมาด้วย
ค่ะ
อืม
เออเอา เอาครกตำมาด้วย
อืม
แล้วทำน้ำพริกตาแดงอ่ะ ป้าใช้อิฐบล็อกเนี่ยตั้ง แล้วก็เอาเหล็กย่างปลาเล็กๆเราอ่ะวาง แล้วก็เอาเหล็กอะคีบย่าง
อ
อืม
เออ
ืม
ครั้งละหนึ่งกิโล ครั้งละหนึ่งกิโล ย่างเอา มันไม่มีเตาอบเตาอะไรเหมือนณปัจจุบันนี้ ทำตรงนั้นมาน่ะ ทำอยู่นานทีเดียว
ค่ะ
ขายวันแรกอ่ะ ขายวันแรกอ่ะ ได้ ได้สามร้อยกว่าบาท
อืม
โอ้ วันแรกก็เป็นร้อยแล้ว
เออ สามร้อยกว่าบาท
ค่ะ
ก็ขายไปเรื่อยๆ ขาย ขาย ขายไปเป็นห้าเดือนหกเดือน ขายไปมันก็ขึ้นมาเรื่อย จากสามร้อยก็เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหกเป็น
อื
อืม
เรื่อยๆ
ม
ก็ใช้เวลาอยู่ปีกว่าๆหนูก็ได้พันสองอ่ะ
โอ
อื้อ
เออ
้
ฮือ
ได้พันสองได้จากได้หกร้อย
ค่ะ
เจ็ดร้อย แล้วก็ได้พันสอง พอได้พันสองก็ขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นเวลาสองปีอ่ะ
ค่ะ
เออ ขายตรงนั้นได้สองพันกว่าบาท ได้สองพันสอง สองพันสี่ ป้าก็เริ่มถอยออกมา ถอยออกมาให้ลุงไปแทน
อืม
ให้ลุงไปยืนอยู่ตรงนั้นแทน
ค่ะ
แล้วป้าก็ออกมาอยู่กับลูก
อืม
อืม
เออ มาทำอยู่ มาทำอยู่ที่บ้านแล้วก็ส่งให้ลุงขายก็ไม่ได้เยอะนะ ได้นิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยอำเภอเกาะจันทร์เนี่ยมันขึ้นกับพนัสนิคม
อืมครับ
ค่ะ
แล้วเขาแยกอำเภอออกมา พอแยกอำเภอออกมามันก็ไม่มีผลิตภัณฑ์
อื
อืม
ไม่มีผลิตภัณฑ์เลยอำเภอใหม่อำเภอเกาะจันทร์
ม ค่ะ
ซึ่งป้าเนี่ยทำน้ำพริกอยู่แล้วอ่ะ พวกผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยเขาก็เลยมองเห็น ก็เลยผลักขึ้นเลย
อืม
ผลักขึ้นเป็นกลุ่ม กลุ่มป้าก็ไม่เอา ป้าไม่ชอบ
ค่ะ
อืม
เออ มันหลากหลายปัญหา ไม่เอา ไม่ชอบ นี่ก็หลายๆคนน่ะ ผู้ใหญ่กำนันเขาบอก เอาไว้เถอะ ตอนนั้นไม่ได้เป็นป้าแว่นนะ
ค่ะ
เออ ไม่ได้เป็นป้าแว่น เขาบอกเอาไว้เถอะ เดี๋ยวมันก็ดีเอง เอ่อ ให้มันได้ ได้เกาะกระแสไอ้ตรงกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านอะไรไปอย่าง
อื
เออ
เงี้ย เพราะว่างั้น
มค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะพาไปได้เองน้ำพริกอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ เกาะก็เกาะไปงั้นเนี่ย ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไร
อืม
<coughs> อยู่มา มันก็ มันก็ลื่นไหลไปเรื่อยๆอ่ะ จน จนมามีโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
อืม ค่ะ
อืม
ป้าได้รับการคัดเลือก เอ่อ จากอำเภอจากตำบลเนี่ยว่าให้เป็นหนึ่งตำบล ตำบล ตำบลเนี้ยมันก็ไม่ได้มีป้าคนเดียว มีหนูมีใครตั้งหลายคน
ก็มีหลาย
ค่ะ มี
เออ
เจ้า
หลายคน
แต่ว่าป้าเนี่ยได้
อ
ได้
อืม
ืม
รับการคัดเลือกจากผู้ใหญ่บ้านกำนัน จากคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย ให้เป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ เออ แล้วป้าเนี่ยเป็นตัวแทนของอำเภอนี้
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยส่งเข้าไป ส่งเข้าไปอ่ะ ก็ทำไปตามยถากรรมอ่ะ มันไม่มีเงินที่จะไปพัฒนาให้มันดี
อืม
ปรากฏว่ามันได้
อืม
อืม มันได้ห้าดาว
โอ้โฮ
ก็คือเข้าไปปุ๊บได้
เออ
ห้าดาวเลย
ได้เลย
อืม
แล้วก็คนเดียวคนแรกด้วย
ค่ะ
พวกไอ้ อืม เยเนี่ยมันใช้เส้นหรือเปล่า
<chuckles>
เส้นหาอะไรไม่มีเส้นอะ
<laughs>
<chuckles>
ไรทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ
เออ เยเนี่ยใช้เส้นหรือเปล่า ทำไมมันถึง ทำไมมันถึงเข้าเลยได้เลยอะไรแบบเนี้ยเข้าเลย
อืม
อืม
ได้เลยเนี่ยเพราะอะไร เส้นของเราคือบาร์โค้ด
อืม
อืม
นะ อย
ค่ะ
อืม
ฮาลาล
อืม
วันผลิตวันหมดอายุ
ค่ะ
ครับ
ข้อบ่งชี้มีอะไรบ้าง มันจะอยู่ข้างสลาก
อืม
ของคนอื่นมันไม่มี
เราก็ทำตามกฎทุกอย่างครบถ้วนมันก็เลยได้มา
ค่ะ
มันก็เลยได้
เออ
นี่แหละมันก็กลายเป็น
อืม
ที่มาของ
เสียงเอ่อ เป็นกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะแว่นเส้นใหญ่ กี่ปีกี่ปีก็ได้ห้าดาว
<chuckles> ทีเนี้ยสินค้าขึ้น ห้า ดาวแล้ว ทีเนี้ยอยากรู้ว่าป้าแว่นคิดว่าน้ำพริกของป้าแว่นน่ะมันมีจุดเด่นยังไงต่างจากคนอื่นยังไง ทำไมถึงได้ถูกเลือกมาเป็น โอทอป ห้า ดาว มันต้องมีข้อเด่นสิ
มันมีความพร้อมไง
อย่างรสชาติอะคะ
อันนั้น อันนั้นน่ะมันมาก่อนอยู่แล้ว
อืม
อืมครับ
เอ่อตัวเนี้ย ตัวรสชาติเนี่ยมันมาก่อนอยู่แล้ว เขาไม่ได้มาซีซัวให้เราหรอก เขาก็มีคณะกรรมการชิม เออ
อืม
อืม
ละ ติด ไอ้ที่ตามมาติดๆอ่ะคือ มีส่วนผสมอะไรบ่งชี้ไว้หรือเปล่า
ค่ะ
มีอย.ไหม มีฮาลาลไหม มี เอ่อ วันผลิตวันหมดอายุไหม พวกนี้มันเป็น มันเป็น มันเป็นรายละเอียดที่หน่วยงานที่คัดสรรน่ะเขาเก็บเอาหมดนะ
อืม
อืม
แต่บางคนเนี่ยที่มันไม่ได้เนี่ยมันไม่มี
ค่ะ
อืม
เออ แล้วยิ่งไปกว่านั้นน่ะของเราเนี่ยมีการเข้าห้องแลบ
อืม
มีการเข้าห้องแลบมีใบยืนยัน
ค่ะ
มีกรมวิทยาศาสตร์ ไอ้ที่มันได้มันได้ตรงนี้ด้วยนะ
อืม ก็
อืม
เออ
คือเราทำทุกอย่างเนี่ยครบหมดแล้วก็ถูกตามหลัก
ครับ
ค่ะ เข้าเกณฑ์ของเขาที่เขาวางไว้
อืม
ไอ้ที่มันอร่อยเหลืออร่อยล้ำอร่อยลึกอะไรนะมึงอร่อยมึงก็อร่อยไปเลย แต่ถ้าไม่มีข้อบ่งชี้พวกนี้มันไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ
มันไม่ครบกระบวนท่ากระบวนการของเขา
ค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
เออ ก็ปีสี่ศูนย์นะ
อ๋อ
ปีนี้ปีเท่าไหร่แล้วอะ
อืม ห้าห้าเก้าโอ้ยเกือบยี่สิบปี
หกศูนย์อา เกือบยี่สิบปีแล้ว
เออ นั่นแหละ เริ่มทำตั้งแต่ปีสี่ศูนย์นั่นแหละ จ้ะ
อืม ค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างคะตอนนี้อยากให้ป้าแว่นเนี่ยช่วยแนะนำ
โอ้จำไม่หมด จำไม่หมด
<laughs> ตัวเด่นๆเลยที่ขึ้นชื่อ
เออ ที่ขึ้นชื่อตอนนี้นะ ที่ขึ้นชื่อตอนนี้แล้วที่คลั่งไคล้ตอนนี้นะ ก็มีน้ำพริกกะปิ
ค่ะ
เออเพิ่งเข้าเซเว่นไปหมาดๆ
อืม
สิบกว่าวันเนี่ย ขายได้แสนห้าแสน
อือหือ
อืม
แสนห้าหมื่นกระปุกนะ ไม่ใช่แสนห้าหมื่นบาทนะ
อืม
โอ้โห
เรียกว่าผลตอบรับเนี่ยดีเกินคาดมากๆเลยใช่ไหมคะ
ก็ประมาณนั้นก็ประมาณนั้นเลยแหละ
อืม
เออ เออ ทีนี้ ตามมาก็น้ำพริกลงเรือ
อืม
เอ่อ ที่อยู่ในเซเว่นน่ะนะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำพริกตาแดง น้ำพริกนรกกุ้ง แล้วไอ้ที่จะตามไปติดๆเนี่ยที่หนูกินกันน่ะปลาร้า
ค่ะ
เอ่อ
อ๋อ
อืม
น้ำพริกทะเล น้ำพริกปลาทูที่กินกันไปเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
อัน อัน อันเนี้ย อันเนี้ยจะเข้าในเร็ววันเนี้ยก็พยายามอยู่
อื
เออ
อืมนอกจากเซเว่นมีที่อื่นอีกไหม
ม ค่ะ
มีค่ะ มีโลตัส
มีอืม
แล้วก็มี เอ่อ เซ็นทรัล เซ็นทรัลก็คือท็อป
อุ้ยตามห้างใหญ่ๆคือมีหมดเลยหา
อืม
เออมีมีมี
ซื้อได้หมดเลย
มี แต่ว่าบะ ไม่มีครบทุกตัว มีเป็นบางตัวเท่านั้นที่เขาคัดเลือกเอาไป
อืม
เขาไม่ได้
ค่ะ
ครับ
เอาไปทุกตัว นั่นแหละ
ตอนนี้คือเซเว่นทั่วประเทศคือหาซื้อได้แล้ว
ได้แล้วน้ำพริกกะปินะ
ค่ะ
เออ แล้วก็กำลังจะตามไปอีก สามสี่ ตัวได้แก่
อืม
น้ำพริกทะเล น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาทู พวกนี้จะตามเข้าไปไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย อันนี้อยู่ในตู้
อืม
อืม
เย็นนะ
ค่ะ
เออ อันนี้อยู่ใน ใน ใน ในตู้เย็น น้ำพริกพวกนี้เป็นน้ำพริกสด
ค่ะ
ครับ
เนี่ยถามว่าตัวไหนที่ ถามอะไรสิ ถามว่าตัวไหนที่ขายดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เออ ตัวเนี้ยมาแรง
อืม
มาแรง
เออ
น้ำพริก
มา
มาแรง
กะปิ
มาใหม่ด้วยแล้วก็มาแรงด้วยอีก
อ
เออเออ
ต่างหาก
ืม
ใช่
อ่ะทีนี้อยากรู้ว่ามีการแบบว่าส่งออกต่างประเทศบ้างหรือเปล่าอะอย่างนี้สินค้า
มีแต่นิดหน่อย
อืม
ไม่เยอะมากมายอะไรหิ้วไป
อืม ค่ะ
เออ เขาชอบใจเขาก็หิ้วไป
อ
อื
ื
ม
ม
แล้ว แล้ว แล้วถ้าจะส่งออกต่างประเทศเนี่ย โดยความสามารถป้าแว่นเนี่ยคงไม่มีความสามารถหรอก เอ่อ ก็ฝากไปถึงบริษัทห้างร้านใหญ่ๆ
ค่ะ
ถ้าจะมาเป็นผู้จัดจำหน่ายให้กับเรา
อืม
เอ่อ ส่งออกต่างประเทศเป็นตัวแทนของเราไปส่งต่างประเทศ ซื้อจากเราไปเรายินดี
อืม
อืม
เรายินดีเลย แล้วก็เรื่อง
ค่ะ
เอ่อ รับจ้างผลิต
ค่ะ
ตีแบรนด์ ตีแบรนด์เขา ตีแบรนด์ อ่ะ สมมุติ สมมุติ ตีแบรนด์หนูเงี้ย
อยาก อยากสร้างแบรนด์ของตัวเอง
อา
เออ
อา
ป้ายินดี
ค่ะ
ทำทำด้วย
เรา เราผลิต เราผลิตได้ทุกอย่าง จะเอา เอ่อ เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานอะไรได้หมด แต่ว่าขายเราไม่เก่ง
อ๋อ
อื
เราไม่เก่งการขาย
ม เราเก่งการผลิตเนาะเรามีฝีมือ
เราผลิตนี่ เราผลิตนี่เราหลับตาข้างหนึ่งถึงสองข้างได้เลย
อื
โอ้โฮ <chuckles>
ม <chuckles>
เออจะ จะว่าคุยก็ต้อง ก็ ก็ยอมรับอะ
ค่ะ
แต่เรื่องขายนี่ขอบอก อืม ขายไม่เก่ง
ค่ะ
<chuckles> นี่ขนาดขายไม่เก่ง
อาใช่ยังแบบโอ้โฮ
<chuckles> เออ ยอดยังทะลุเป้าขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นน้ำพริกที่เรียกว่า อ่า ใคร ๆ ก็รู้จักนะคะถ้าพูดถึง่ว่าน้ำพริกป้าแว่น
ใช
อา ค่ะ แล้วเรา อ่า ถามอีกนิดหนึ่งนะคะ เรื่องวัตถุดิบเนี่ยเรามีการคัดสรรยังไงอะคะ?
วัตถุดิบก็ต้องเลือกของดีๆอะ หนูเอาของไม่ดีมาทำแล้วมันจะอร่อยไหมล่ะ
อืม
อืม
มันจะได้ไหมล่ะ
ค่ะ
เออ ก็ตั้งแต่ทำน้ำพริกกะปิออกไปเนี่ยนะ ก็มีคน เอ่อ เขา เขาเรียกอะไรนะ มันเรียกไม่ถูก ที่เขาทำในโทรศัพท์อะ ทั้งแชร์ทั้งไลฟ์อะไรกันพวกเนี้ย
อืมครับโลก Social
อ๋อก็คือ Social ประมาณนั้น
เออเขาก็บอกว่าอร่อยนะ เขาก็ เขาก็เยอะนะ
มีคนมาขอสูตรไหมครับเนี่ย?
อืม
ขอสูตรน่ะ ยังไม่เคยมีหรอก เออ
อืม
อืม
ยัง ยังไม่เคยมีหรอก
<chuckles>
แต่คือเสียงตอบรับออกไปเนี่ย
เออ
คือทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย
ดูจากยอดมัน ป้าน่ะดูจากยอดมันด้วย
อืม
ไม่ได้ดูตรงนั้นที่เดียว
ค่ะ
เพราะว่าโทรศัพท์ป้าแพงมาก
อืม
เครื่องหนึ่งพันสี่
อืม <laughs>
พูดอะไรก็ไม่ได้
<laughs>
ค่ะ
เอาวางไว้ตรงไหนก็ไม่มีใครรัก เพราะฉะนั้นดูจากตรงนั้นน่ะมันไม่รู้หรอก
อืม
ป้าก็หาฟังจากลูกจากคนข้างเคียงจาก
ค่ะ
อืม
อืม
ใครไปอย่างเงี้ย แต่ว่าดูจากยอด สิบกว่าวันเนี่ย มันทำได้แสนห้าหมื่นกระปุกเนี่ยมันก็ได้ ได้เยอะอยู่
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราไม่เคยทำได้ขนาดนี้
อืม
ก็เกินคาดหมายเนาะ
เออมัน
ค่ะ
ยังยังเขาตั้งเป้าไว้ที่สามแสน
อื้อฮือ
อ๋อ
เซเว่นตั้งเป้าไว้ที่สามแสนกระปุก
ค่ะ
ไม่น่ายาก
ใช่แล้ว อันนี้เพิ่งเริ่มต้นได้สิบวัน
<chuckles> คือแค่สิบวันก็เป็นแสน
อ่า
แล้ว
แล้ว เอ่อ หนูขอถามเพิ่มเติมนะคะ อยากที่ทำออกมาแล้วเนี่ย มีน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกุ้งเสียบ หรือน้ำพริกต่าง ๆ ต่อไปในอนาคตเนี่ย มีคิดไว้อีกไหมคะว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกไหม?
อ๋อ ถ้าเป็นสายน้ำพริกเนี่ยมีแน่นอน
อืมคือน้ำ
อืม
เออมีแน่นอน
พริกในอือ ตอนนี้มันมีกี่ ทั้งหมดคือมันมีเยอะไหมอะครับ?
มันหกสิบกว่าชนิดอ่ะ
โอ
อ๋อ
เออแต่ป้าเองป้าก็ยังเรียกชื่อจำชื่อไม่หมด
้ เยอะมากเลย
ป้าคิดขึ้นมาได้สูตรนึงก็ไปจดขึ้นอย.ไว้เลย
<chuckles> ค่ะ
อืม
เออ ไปขึ้นทะเบียนไว้เลย
อ๋อ
พอคิดขึ้นมาอีกสูตรนึงก็ไปขึ้นทะเบียนไว้เลย ก็คือมันก็จำไม่หมดน่ะ
ค่ะ
เออ มันจำไม่หมด แต่ว่า
แต่ที่แน่ ๆ คืออยากจะทำออกมาแน่นอนอยู่แล้ว
มัน
ตัวใหม่ๆพัฒนาตลอด
เราต้อง เราต้องเราต้องเปลี่ยน เออ เราต้องเปลี่ยนแปลงตลอดถูกไหม
อืม
มันซ้ำซากจำเจไม่ได้อะ
ค่ะ อืม
ไม่มีใครอะไรที่ชอบกินซ้ำซากจำเจมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆน้ำพริกกะปินี่เป็นเจ้าเดียว
ค่ะ
เป็นเจ้าเดียวที่ขายในเซเว่นนะ
อื
อืม
แล้วมันเป็นอะไรที่ป้าใฝ่ฝันมานานมาก
ม
แล้วป้าก็ไม่นึกเหมือนกันว่ามันจะเป็นฝันที่เป็นจริงอะ
ค่ะ
ทำไปด้วยร้องไห้ไปด้วยทำไปด้วยเช็ดน้ำตาไปด้วย
อื ม
กว่าจะมาเป็นที่หนูเห็นตรงเนี้ย ทำอยู่โคนต้นไม้ด้วยซ้ำไปเมื่อปีที่
อืม
ปีที่เริ่มต้นทำปีสี่
ค่ะ ปีสี่ศูนย์
เออ มันมีแบบนี้ที่ไหนไม่มี
อืม
อะ ผมสงสัยอย่างหนึ่ง วัตถุดิบที่ป้ามาใช้ อย่างพวกมะนาว อย่างปลา ราคามันมีขึ้นลง ทีเนี้ยมันมีผลกับน้ำพริกของป้าไหม
มีค่ะ
เป็นยังไงครับ?
มีก็ถ้าเราไหวตัวทัน ถ้าเราคิดทัน เราวางแผนเป็นเนี่ย เราสต็อกของไว้
อืม
อืม
อย่างเช่นมะนาวเนี่ย ตอนเนี้ยเดี๋ยวจะเข้าสู่ฤ-ฤดูฤดู
แล้ง
ฤดู
ๆ
ฤดู
ร้อน
เนาะ
แล้ง เออ เข้าสู่ฤดูแล้งแล้ว
อา
มันจะแพงแล้วลูกห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรา เราไปเอากำไรตรงไหนอะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสต็อกไว้แต่แบบนี้ ตอนนี้ป้าสต็อกไว้ สต็อกไว้แล้ว
ค่ะ
เกือบยี่สิบตันแล้ว เอ่อ
อืม
อืมก็
เอาไว้ใช้ช่วง สามสี่ เดือนน่ะ
อืม ก็เป็นการเตรียมความพร้อมเนาะ แล้วก็วางแผนด้วย
เออ คือมันทุกอย่างอะหนู มันไม่มีอะไรหมูหรอก มันไม่มีอะไรหมูเลย ไม่มีอะไรกล้วยเลย เอ่อ ถ้าทันกับเหตุการณ์นะ ก็รอดไป
ก็เรียกว่า อ๋อ ทุกอย่างเนี่ยผ่านมาด้วยความยากลำบากกว่าที่จะมาประสบ
อืมกว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์
อา ใช่
โอทอป ห้า ดาว อย่างงี้คือน้ำพริกถ้วยนี้นี่มีประวัติความเป็นมาที่
ค่ะ
อยากจะร้องไห้
ยาวนาน <chuckles>
เออ ให้คนรู้ ให้คนเห็นว่ามันไม่ใช่กล้วย มันไม่ใช่ส้ม
อืม
ค่ะ
มันไม่ใช่หมู
อืม
อืม
โอ้ย แล้วเขาก็ถามกันจังว่า เอ่อ จะให้กำลังใจคนที่ไม่ประสบความสำเร็จยังไง โอ้ย ก็ไม่รู้จะให้ยังไงเนาะ ไอ้คนที่มันประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันต้องเป็นคนหินจริงๆนะ
ค่ะ
อืม
เออ มันต้องหนุมาน หนุมานคลุกฝุ่นก็ยังไม่เท่านะ
อ
มันืต้องทน
ม
ทนกับ เอ่อ ทนกับกระแส ทนกับ เอ่อ แรงเสียดทาน ทนกับความขาดหน้าขาดหลัง ทุกอย่างเลย
อืม
อืม
เรียกได้ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณป้าทำให้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ออกมา แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นทุกวันนี้
อืม
ไม่ผิดที่พูดมาใช่เลย
อืม
ถูก ถูกหมดเลย
อืม ค่ะ
ครับ อะ สุดท้ายแล้ว อยากให้ป้าฝากกับคุณผู้ชมหน่อยว่า
อีกสักรอบ
ถ้าเราอยากซื้อเนี่ย ซื้อได้ที่ไหน จะอุดหนุนป้าได้ยังไง หรือถ้าอยากเป็นตัวแทนขายติดต่อป้าได้ยังไง?
อา
ถ้าจะกิน ถ้าอยากกิน อยากลองชิม
ค่ะ
ก็เซเว่น
ค่ะ
<chuckles>
สะดวกซื้อนั่นแหละ ตอนนี้มีอยู่
อืม
สี่ห้า ตัวเหมือนกัน แต่ถ้าอยากจะได้มากไปกว่านั้น ก็ให้ดู ให้ดูในเน็ต เอ่อ ที่เขาทำทำกันไว้นะ
อืม
ป้าแว่นน่ะ ไม่หือไม่อือหรอก แต่พวก เอ่อ ที่เขาทำไว้ให้ก็ลูกค้าทำไว้ให้ กินแล้วอร่อยก็ช่วยกันแชร์
ค่ะ อืม
ช่วยกันไลค์ไป เอ่อ ก็สั่งเอาทางไปรษณีย์
อืม
เออ ถ้าอยากจะขาย อยากมีอาชีพ ก็มาติดต่อที่โรงงานเลยมาคุยเลย
อืม
และไอ้คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ ป้าก็ยินดีให้คำปรึกษา ยินดี
ค่ะ
เออ
ให้คำปรึกษา ฝากไว้นิดนึงว่า ถ้าคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จนะ วันนี้กูขายน้ำพริกกูขายไม่ดีกูหยุดแล้วพรุ่งนี้กูไปขายเสื้อผ้า
อืม
มะรืนนี้กูไปขายน้ำตาลมะเรื่องนี้กูไปขาย เอ่อ มะพร้าว อันนี้ อันนี้ยังไงก็ไม่สำเร็จนะ
ค่ะ
เออ
อืม เราต้องมุ่งมั่นแล้วก็แน่วแน่เนาะ
ป้าจับเออมันต้องแน่วแน่ถูก ถูก มันต้องมุ่งมั่นแล้วแน่วแน่ ป้าทำน้ำพริกมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ว่าที่ ที่น้องโบจะเข้าโรงเรียนแล้วไม่มีตังค์ให้ลูกไปโรงเรียน เอ่อ บาทหนึ่งสองบาท ป้ายังไม่เคยเปลี่ยนอาชีพอื่นเลย
อ
อืม
ไม่ใช่ว่ามันขายได้ทุกวัน
ืม ค่ะ
วันนี้มันขายดี พรุ่งนี้มันขายไม่ได้ เดือนนี้ยอดมันร่วงลงไป แล้วกูหยุดแล้ว เดี๋ยวกูไปขายโอเลี้ยงดีกว่า
อืม
มันไม่ใช่
อืม
ค่ะ
เออ อันนี้ฝากถึงคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ให้ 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 ให้มีความอดทนต่อสิ่งที่เราคิดว่า คิดว่าเราเนี่ย กูเลือกอันเนี้ย อ่ะกูจะขายกาแฟ
อืม
อืม
ไปทั้งชีวิตเนี่ย
ค่ะ
เดือนนี้ขายไม่ได้ ย้ายที่ขายมันไป สู้มันใหม่อีก เออ อย่าหยุดคิดอย่างเดียว
ค่ะก็เรียกว่าวันนี้นะคะได้ข้อมูลอย่างครบถ้วนนะคะ
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณป้าแว่นมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ป้าแว่น
ับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้ที่เราได้พูดคุยกับป้าแว่นแล้ว
สุดยอดมาก เรียกได้ว่าคุณป้านี่เป็นสุดยอดนักสู้เออ
อืม ใช่แล้วค่ะอืม
แล้วก็เราแอบของแอบไปชิมมา
อา
มันอร่อยจริง อร่อยมากๆด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแอบกระซิบนิดนึงว่าเราได้ชิมผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณป้าโดยที่ยังไม่มีการวางขาย
ใช่แล้ว แล้วก็อาจจะมีการวางขายเร็วๆนี้
อ่า
เรียกว่าอร่อยทุกอย่าง
ใช่ เด็ดจริง
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเจอต้องซื้อ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ รายการตะลุยโอท็อปของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะพาไปรู้จักสินค้าโอท็อปตัวไหนนั้นต้องรอติดตามรับชมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ